Mind if I turn on a little music?
และมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้อะให้พวกมึงจำเอาไว้อะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้อะแล้วมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้ ไม่ว่าใครที่ไหน ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้ yeah yeah yeah
บาพาบอ สั่งลุยกูไม่คุยไม่พลามพวกกูใช้หมัดมึงอย่าใช้ปากให้มากกูไม่เคยให้ค่าแต่มีหมัดในที่หน้าที่บอกว่าเป็นที่หนึ่งในมึงฝ่ายหรือแกล้งบ้าวะมึงอาจจะตามกูทันแต่คงต้องรอสักชาตินึงกูให้พี่โตคนเดียวก็รอแก๊งมึงไปครึ่งนึงมึงอยากจะเป็นที่หนึ่งแต่ไม่ได้ครึ่งสักเสี้ยวนึงอยากทำอะไรก็ทำแต่ระวังพี่จิวเขาจะมาล่อมึงอ๋อแล้วกูเรียกสามสิงห์อัศวินแห่งเคียวสวยจะขอบนูเนียพี่โตใส่มึงยับไม่ได้สวนระยะห้าร้อยเมตรกูส่งกระสุนเข้าที่หัวให้พี่หัดมารับจบเอาให้มึงไม่ได้หวนกูจะสอนมึงเองอันไหนของจริงไม่จริงกูไม่ยื่นไม่ตีแต่กูมีตีนให้ชิมมึงยืนจนขาสั่นแล้วมึงจะยิงไม่ยิงเคียวสวยให้ดูเอาไว้ว่าพวกกูจริงไม่จริง
และมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้อะให้พวกมึงจำเอาไว้อะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้อะแล้วมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้ ไม่ว่าใครที่ไหน ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้ yeah yeah yeah
แล้วกูเช็ค เช็ค one two three four เคยเฟี้ยวอยู่กรุงเทพตอนนี้มาเฟี้ยวอยู่กรุงโซลพวกกูไม่ได้เสพเน้นเพราะเศษพันโลทั้งเมื่อนานกูคุมเกมแค่เศษเดียวเดี๋ยวมึงได้โดนเจอกันตัวตัวมึงดูกูกดหมดแม็กมึงร้องกันทั้งแก๊งตอนนี้กูเปิดหมดแฮงกู number one แล้วแต่มึงยังคง unranked และใจกูหนาจัดแต่กูไม่เคยยอมแพ้คงอยากจะเอากูลงแล้วก็มาจัดให้หน่อยจะมีจะมาจะมากูต่อให้พวกมึงเปิดก่อนอยากโดนแบบคมคมตึงตึงนะเจอหย่อนมึงพยายามก็แทบแต่แต่เอากูไม่ได้หรอกจุดสี่ห้าเข้าหัวมึงแทบจอดและมีที่มึงแทงกูนึกว่ามึงอะแค่ตอดมึงควรจะ train นี่มึงควรไปฝึกให้ช่ำก่อนและคำว่าแชมป์ไม่เหมาะกับมึงมึงควรล้มกูให้ได้ก่อนสัส
และมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้อะให้พวกมึงจำเอาไว้อะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้อะแล้วมึงก็รู้กูใครโลกไม่เกี่ยวสวยถ้ามึงไม่อยากตายแค่เด็กๆให้มึงจำเอาไว้ ไม่ว่าใครที่ไหน ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมึงพยายามแต่พอตอนสุดท้ายใครอยู่บนหัวให้มึงจำเอาไว้แค่มึงจำเอาไว้ yeah yeah yeah.